สวัสดีค่ะท่านผู้ชมรายการแรงงานสัมพันธ์ NEWS วันนี้สำนักแรงงานสัมพันธ์ขอนำเสนอเรื่องเด่นประจำสัปดาห์ระหว่างวันที่ 20 ถึง 24 มิถุนายน 2565 สำหรับสัปดาห์นี้มีอะไรที่น่าสนใจบ้างไปรับชมกันเลยค่ะ วันที่ 23 มิถุนายน 2565 ประชุมหารือเรื่องการแก้ไขกฎหมายร่างพระราชบัญญัติแรงงานสัมพันธ์ พ.ศ. โดยมีนายสุรชัย ชัยตระกูลทอง ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงแรงงานเป็นประธาน นายบุญชอบสุทธมนัสวงศ์ปลัดกระทรวงแรงงาน นายวรรณรัตน์ศรีสุขใส รองปลัดกระทรวงแรงงาน นางสาวกาญจนาภูลแก้ว รองอธิบดี และผู้บริหารกรม นายพนัสไทยล้วน ผู้แทนสภาองค์การลูกจ้างแรงงานแห่งประเทศไทย และนายชินโชติแสงสัง ผู้แทนสภาองค์การลูกจ้างสภาแรงงานแห่งประเทศไทย เข้าร่วมประชุมณห้องมิตรไมตรี 2 ชั้น 5 กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน จัดการประชุมศูนย์ประสานงานการข่าวแรงงานครั้งที่ 2/2565 โดยมีนายอำนวยงามเนตร นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ รักษาการในตำแหน่งผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านแรงงานสัมพันธ์เป็นประธาน ผู้เข้าร่วมประชุมประกอบด้วยเจ้าหน้าที่สำนักแรงงานสัมพันธ์ กองคุ้มครองแรงงาน และกองความปลอดภัยแรงงาน เพื่อหารือและติดตามประเด็นด้านแรงงานต่างๆ ณ ห้องประชุมคณะกรรมการแรงงานสัมพันธ์ชั้น 1 กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน และประชุมหารือกรณีปัญหาข้อขัดแย้งระหว่างบริษัทกับสหภาพแรงงาน โดยมีนายสมพงษ์คอยแคล้ว หัวหน้าผู้ตรวจราชการกรมเป็นประธาน พร้อมพนักงานประนอมข้อพิพาทแรงงานสำนักแรงงานสัมพันธ์ และผู้แทนบริษัท ผู้แทนสหภาพแรงงานเข้าร่วมประชุม ทั้งนี้ประธานได้ตอบข้อซักถาม และแนะนำให้ทั้งสองฝ่าย แลกเปลี่ยนข้อมูลและปรึกษาหารืออย่างต่อเนื่อง ด้วยความจริงใจมีเหตุผล เพื่อลดความขัดแย้งภายในองค์กร และมอบหมายให้สำนักแรงงานสัมพันธ์ ร่วมกับสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสมุทรปราการดำเนินการตามมาตรฐานแรงงานสัมพันธ์เชิงรุกเพื่อแก้ไขปัญหาข้อขัดแย้งดังกล่าวต่อไป ท่านสามารถติดตามข่าวสารด้านแรงงานสัมพันธ์ได้ทาง Facebook Fanpage เรื่องเด็ดแรงงานสัมพันธ์ช่อง YouTube แรงงานสัมพันธ์ NEWS และกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานฝากทุกท่านกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะสำนักแรงงานสัมพันธ์เป็นองค์กรหลักในการสร้างแรงงานสมานฉันท์ยึดมั่นหลักสุจริตใจสวัสดีค่ะ